นายบุรฉัตร ศิริวัฒนาเกษม ผู้ได้รับหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนผู้ไกล่เกลี่ยออกโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ในฐานะเป็นคณะทำงานผู้ไกล่เกลี่ยของสถานีตำรวจภูธรบึงสามพัน พร้อมด้วยพันตำรวจโทเชื้อ กองมน รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบึงสามพัน และคณะ กต.ตร.สถานีตำรวจภูธรบึงสามพัน ร่วมต้อนรับคณะยุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ นำโดยนางสาวอภิปภา เพชรจันษา รักษาการยุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ที่ได้นำคณะลงพื้นที่ตรวจศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ณ ห้องประชุมชั้น 2 สถานีตำรวจภูธรบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้ด้วยมีนโยบายและสั่งการให้มีการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประจำสถานีตำรวจ ตาม พ.ร.บ.การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พ.ศ. 2562 สถานีตำรวจภูธรบึงสามพัน จึงได้จัดเตรียมดำเนินการตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยดังกล่าวขึ้น โดยใช้ห้องทำงานชั้น 2 ของ สภ.บึงสามพัน จัดเป็นห้องไกล่เกลี่ยตามมาตรฐานศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ที่แบ่งออกเป็น 4 ด้าน 35 ตัวชี้วัด มีค่าน้ำหนัก 100 คะแนน ได้แก่ด้านโครงสร้างเชิงกายภาพมีจำนวน 6 ตัวชี้วัด ค่าน้ำหนักอยู่ที่ 20 คะแนน ด้านบุคลากรมีจำนวน 6 ตัวชี้วัด มีค่าน้ำหนักอยู่ที่ 20 คะแนน ด้านการบริหารจัดการมีจำนวน 12 ตัวชี้วัด โดยแบ่งออกเป็น 3 ด้านย่อย มีค่าน้ำหนักอยู่ที่ 25 คะแนน และด้านงานบริการมีจำนวน 11 ตัวชี้วัด แบ่งออกเป็น 3 ด้านย่อย มีน้ำหนักอยู่ที่ 35 คะแนน ซึ่งผลของการตรวจจากคณะกรรมการได้รวมคะแนนในแต่ละด้าน และให้ศูนย์ไกล่เกลี่ยดังกล่าวเป็นระดับ A ด้วยค่าน้ำหนักที่ 97 คะแนน จากค่าน้ำหนัก 100 คะแนน สำหรับการตรวจมาตรฐานศูนย์ไกล่เกลี่ยดังกล่าว เพื่อให้ประชาชนผู้รับบริการมีความมั่นใจ ว่าจะได้รับการอำนวยความยุติธรรม ผ่านบริการที่ดีมีประสิทธิภาพและมีมาตรฐาน เพื่อให้ประชาชนผู้รับบริการสามารถรักษาสิทธิของตนในการรับบริการจากศูนย์ไกล่เกลี่ย ผ่านการตรวจสอบติดตาม ยกระดับศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนให้เป็นที่ยอมรับ เชื่อมั่น และเชื่อถือแก่ประชาชนในชุมชน และเพื่อกรมคุ้มครองสิทธิ์จะใช้เป็นข้อมูลสำหรับการวางแผนและจัดสรรทรัพยากร ในการส่งเสริมสนับสนุน หรือพัฒนาการดำเนินงานของศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน และผู้ไกล่เกลี่ยต่อไป
ในวันนี้นะคะทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ โดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะ ได้นำทีมงานนะคะ ลงมาตรวจมาตรฐานศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประชาชนนะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่ประจำที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบึงสามพัน ซึ่งในวันนี้หลังจากที่เราได้ดูแล้วนะคะแล้วก็ มีการตรวจวัดตามเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะคะ ปรากฏว่าทางสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันเนี่ยมีความพร้อมนะคะ ในการที่จะจัดตั้งเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของประชาชนนะคะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็จะทำเรื่องส่งไปที่ ส่วนกลางนะคะ เพื่อให้ทางกรมสิทธิและเสรีภาพมีคำสั่งแต่งตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประชาชนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นทางศูนย์เนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการในการให้บริการประชาชนนะคะ ในการเข้าไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีต่างๆ ได้ค่ะ ยังไงก็ทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของคดีความนะคะ แล้วก็การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในด้านคดีต่างๆนะคะ เข้ามาใช้บริการได้ในสถานที่ใกล้ๆบ้านของท่านนะคะ โดยเฉพาะในเขตอำเภอบึงสามพันก็คือที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบึงสามพันค่ะ ขอบคุณค่ะ